พระองค์นั้นผู้ทรงเห็นผู้ทรงได้ยินผู้ทรงเห็น คุณลักษณะเหล่านี้ถึงแม้ว่ามันจะมีความหมายที่เหมือนกับสิ่งถูกสร้างแต่อย่างไรนั้นมันไม่เหมือนพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านด้วยเหตุนี้นี่คือโองการหนึ่งที่จะมาตอกย้ำมาตอบโต้กลุ่มต่างๆบางคนบางกลุ่มพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านตัดแค่เพียงท่อนเดียวนั่นก็คือไลซะกะมิสลิฮิชัย แต่ไม่ได้ต่อโองการถัดจากนั้นนั่นก็คือวะฮุวัสซามีอุลบาซีร แนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์พวกเขาอ่านโองการของอัลเลาะห์ทั้งหมด และเชื่อตามที่อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้กล่าว ดังนั้นพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านจะเห็นได้ว่าแนวทางอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์วะฮุมวะซะตุนฟีซาลิกะบัยนะอะห์ลิตตะตีลิวะอะห์ลิตตัชบีฮิวัตตัมซีล แนวทางของชาวอะห์ลุสซุนนะฮ์วัลญะมาอะห์ พวกเขาอยู่สายกลาง ระหว่าง กลุ่มที่ปฏิเสธทั้งพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ และให้คุณลักษณะของอัลลอฮ์ เหมือนหรือคล้ายคลึงกับสิ่งถูกสร้าง ฟะอะห์ลุตตะตีนอัลลซีนะอันกะรูมายะญิบุลิลลาฮิมินัลอัสมาอิวัสซิฟาตเอาอันกะรูบะฎอฮุฟะฮุมนาวอาน บรรดานักวิชาการพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านได้ยกตัวอย่างบรรดาผู้ที่ปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ในสิ่งที่จำเป็นอย่างยิ่งที่เรานั้นจะต้องเชื่อ ให้แด่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาไม่ว่าจะเป็นพระนามชื่อหรือคุณลักษณะ หรือบางกลุ่ม ได้ปฏิเสธแค่เพียงบางส่วนของคุณลักษณะของอัลลอฮ์ กลุ่มเหล่านี้มีอยู่สองชนิดด้วยกันพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านนั่นก็คือฟะอะห์ลุตตะตีนอันกุลลิ บรรดาผู้ที่ปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ทั้งหมด อย่างเช่นกลุ่มญะฮ์มียะห์หรือกลุ่มมุอ์ตะซิละห์กลุ่มญะฮ์มียะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ทั้งหมดเว้นแต่พระนามชื่อเดียวนั่นก็คือพระองค์ทรงมี ถ้าหากว่าเราจะมาเจาะลึกมาตอบโต้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านการมีมันก็ไม่แตกต่างกับสิ่งถูกสร้างเพราะสิ่งถูกสร้างก็มีเหมือนกัน ด้วยเหตุนี้พี่น้องผู้ที่มีอีหม่านพวกนี้เนี่ยปฏิเสธพระนามชื่อและคุณลักษณะของอัลลอฮ์ทั้งหมดเพราะเกรงว่าถ้าหากว่าเรายืนยันพระนามชื่อและคุณลักษณะมันก็จะเหมือนกับสิ่งถูกสร้าง และกลุ่มญะฮ์มียะห์พี่น้องผู้ที่มีอีหม่าน คือกลุ่มที่อะไร กลุ่มที่ยืนยันพระนามชื่อของอัลลอฮ์ทั้งหมด แต่ ปฏิเสธพระนามปฏิเสธคุณลักษณะของอัลลอฮ์หมายถึงว่ามีพระนามแต่ไม่มีคุณลักษณะนี่คือเป็นการอะไรเป็นการย้อนแย้งแนวทางของพวกเขาเอง ต่อมาพี่น้องผู้ที่มีอีหม่านกลุ่มที่สองนั่นก็คืออะห์ลุตตะตีนอันยุสอี กลุ่มที่ปฏิเสธพระนามชื่อของอัลลอฮ์แค่เพียงบางส่วนเท่านั้นอย่างเช่นกลุ่มอัชาอิเราะห์ กลุ่มมาตูริดียะห์อยู่ในหนังสือฟัตฮุร็อบบิลบารียะห์บิตัลคีซินฮามะวียะห์ลิเชคอิบนุอุซัยมีนหน้าที่18และหน้าที่19